คุณหมออังคณารัตน์ วัฒนากามินและขอบคุณ นางสาวอัจจิมาพันธ์ สีสัง ที่ญาติธรรมวันนี้มาถวายเป็น ลูกๆหลายท่านหลายคน มาถวายคุณโยมแม่เมื่อแต่นิดหนึ่งเนาะเมื่อแต่นิดหนึ่งเนาะว่านะโมสามจบเนาะ สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวชี้เดี๋ยวชี้
ว่านะโมสามจบ โอ้สาธุสาธุ ว่าตามหลวงพ่อนะอิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทิยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวรานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ข้าพเจ้า ขอถวายภัตตาหาร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขออานิสงส์ จากการถวายครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีความอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่และการงาน พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง อะหนึ่ง ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แด่ดวงวิญญาณ บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร แม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอมีส่วนร่วม ในการถวายครั้งนี้ ของข้าพเจ้า ขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษา ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติญาติ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะ ลังสาธุสาธุเยอะเลยวันนี้เยอะเลย สาธุ